ผมอะไม่เข้าใจน้องประจำร้านนี้เลยเขาบอกพี่เนี่ยเซลล์กูก็ดูไม่ใช่เซลล์นี่หว่านี่พิโกโลเขาเคยดูดราก้อนบอลป่ะ
เออมันเซลล์ตรงไหนวะ
นั่นแหละเด็กก็คุยกันไปกันมาก็แบบอ๋อวันนี้เนี่ยร้านแบนเพสโต้เนี่ยเขามีสินค้าเซลล์อยู่
อ่า อ๋อมาถึงกองนี้ตรงนี้ทั้งหมดเลย
นี่ กล่องนี้199ทุกกล่อง
เฮ้ยถูกจัดเลยนะ
อย่างไอ้เจ๋งๆนะก็จะมีเนี่ยอย่างเงี้ยอะตอมเนี่ย
อ่า
เบอร์18นะฮะก็
มีฮอกนะ
ลายคิวโพสเกตนะ
เออคิวโพสจะลดเยอะหน่อยเพราะว่ามันก็มีสินค้าหลากหลายแหละ
ใช่ Fate the Winx Saga อันนี้ไม่รู้จักเลยว่ะมันคืออะไร
อ่า อันนี้เป็นซีรีส์ใน Netflix มี3 ซีซั่นมั้งถ้าจำไม่ผิด
เนี่ยเหรอ อ๋อ
เออเหมือนเคยดูอยู่ซีซั่นหนึ่งสนุกดีสนุกดี
แต่ Fate นี่เยอะนะนี่ดาบพิฆาตอสูรนี่ก็หลายตัวอยู่
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสีแบบสีรองเนี่ย
เสียดาย
เออทำไมถ้ามันเป็น Gamma 1กับ 2พอดีนะกูว่าน่าจะมีคนเหมา
ใช่
เก็บไปเลย
คิดเหมือนกันคืออย่างน้อยๆต้องซื้อฝากเซียนถ้าเกิดใครที่สงสัยว่าเซียนไปไหนนะต้องบอกเลยว่า
ใช่
EP นี้นะเซียนเกมไปแล้ว
เกมอีกแล้ว
ติดโควิดไปแล้วเรียบร้อยนะฮะเพราะว่าเซียนเนี่ยเขาต้องใส่หน้ากากอะแต่เขาชอบถอดแล้วเขาก็แบบไม่รู้ไปติดจากไหนมานะฮะ
เออ นะฮะ อ่า กูคิดดีไม่ได้เลยจริง
หน้ากากอนามัยเนี่ยมันปกป้องคุณจากโควิดได้นะฮะแล้วก็แว่นตาเนี่ยก็สามารถปกป้องคุณจากแสงสีฟ้าได้เช่นกัน
ๆมัน ครับ เฮ้ยอย่าบอกนะ
เราเลี้ยวเข้าสปอนเซอร์แบบเนียนๆนะครับก็คือแว่น OPHTUS นั่นเองอย่างที่ผมใส่เนี่ยก็คือรุ่น Zero นะครับซึ่ง
อ่า
เป็นเลนส์ Retina X Amber
ครับ
ใครดูผ่านกล้องอาจจะดูว่ามันเหลืองๆหน่อยแต่ว่าพอคุณใส่เนี่ย มันจะนวลเนียนตามาก
อ๋อเหรอมันแบบกันสงกันแสงอะไรอย่างงี้
ใช่เวลาทำงานหน้าคอมอ่ะเราจะรู้สึกว่าตามันสบายขึ้นยิ่งใครที่ทำงานหน้าคอมนานๆหรือว่าเล่นเกมเนี่ยเรียกว่านี่คือแว่นตาเกมเมอร์ที่แบบเกมเมอร์ทุกคนควรต้องมี
อืม อ่า จริงเหรอเขามีค่าสายตาปะ
ใคร มีถ้าใครอยากตัดแว่นเนี่ยก็สามารถไปวัดได้เลยร้านเขาอยู่สยามซอย 5วัดค่าสายตาได้นี่เพิ่งวัดมาเหมือนกัน
อ่า อ๋อ เออเออน่าสนใจน่าสนใจมีส่วนลดไหม
มีส่วนลดนะครับใส่โค้ด NECROSS เนี่ยลด100 บาทนะถ้าเกิด
เฮ้ย
สั่งลิงก์ด้านล่างเลยจิ้มเข้าไป พิมพ์ไปคุยกับแอดมินนะฮะ
เออ
สั่งได้ใส่โค้ด NECROSS ด้วยนะฮะก็นี่ก็คือ Naruto Line Vibration Star นะครับซึ่งกล่องแม่ง
ครับ
artwork สวยมาก
ใช่ผมชอบลายนี้สุดแล้วในซีรีส์พวกไอ action fig นะ
ป้ายยามาหลายทีแล้วซึ่งมาคู่นี้เนี่ย
เออ
ก็คือเดอิดาระหนึ่งในแสงอุสา
ครับกับซาสึเกะ
นะฮะ ไอ้นี่ตัวระเบิดปะวะ
ใช่ตัวที่มันเนี่ยคายระเบิดเคี้ยวเอาเคี้ยวจากมือแล้วก็ฆ่าอย่างเงี้ยเออ
ตัว ซึ่งอันเนี้ยคู่นี้นะ
อ่า
หน้าปกเล่ม40ชัดๆใช่
เป๊ะเลย แบบเป๊ะเป๊ะเลยนะ
เรียกว่าจำลองมาต่างกันแค่แบบมันไม่ได้มีบาดแผลสะบักสะบอม
อ่า
เท่านั้นเองนะฮะ
เรียกว่าเอาไปยืนคู่กันนี่สวยเลยเพราะตอนแรกเราก็งงเอ๊ะทำไมน้องเขาบอกคู่กันพี่กูก็มันคู่กันยังไงวะอ๋อแม่งหน้าปก
ถูก มันคือปกจริงๆเดี๋ยวดูดิรอบๆนี้มันมีปะวะ
นี่นี่นี่มีให้มี action ให้ดูข้างๆเฉยๆแค่นี้
อ๋อเนี่ย เนี่ยอันนี้คืองานจริงนะจะออกมาประมาณนี้นะซาสึเกะ
ใช่ใช่ สวยนะเอาจริงสวยนะ
อันนี้ก็เดอิดาระสวยถูกด้วย
แต่ว่าเดอิดาระอันนี้มันเป็นทรงที่แบบผ้าคลุมมันถอดละ
ใช่
แบบเอาจริงเอาจริงสู้เอาจริง เออแต่เท่เท่ว่ะเท่ว่ะ
โหมดจริงจังแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือนี่
ไหน
อันเนี้ยเป็นของที่เขาไม่ค่อยผลิตเป็นฟิกเกอร์ออกมา
ครับ
ก็คือผู้เฒ่าเต่า
อ่า
แถมไอ้นี่ยังเป็นร่างบึกด้วย
แล้วมีไอ้พลังคลื่นเต่าให้ด้วยนะเป็นแสงแสง
อันเนี้ย กำลังรำลึกความจำระลึกชาติกันอยู่
อ่า
ว่าเฮ้ยผู้เฒ่าเต่านี้มันซีนตอนไหนกันแน่แต่ผมมาจำได้ว่าตอนที่ผู้เฒ่าเต่ามันแบบมันปล่อยพลังคลื่นเต่าโชว์ครั้งแรกอ่ะ
อ่า
เขาก็จะถอดเสื้อแล้วเหมือนกล้ามเขาก็จะใหญ่ขึ้นจนโกคูกับคุริลินคือแบบเฮ้ยตกใจว่าแบบ
ตกใจฮะตกใจ
ตะลุงจกมกแห้งๆจะมาแบบบึกขนาดนี้ได้ไง
เออเพราะว่าอย่างน้อยเรารู้แล้วว่ามันอยู่ภาคเด็กแน่ๆเพราะมัน
ดราก้อนบอลเฉยๆ
ดราก้อนบอลเฉยๆมันโลโก้ดราก้อนบอลเฉยๆ
โลโก้มันคือดราก้อนบอลเฉยๆนะฮะนี่ก็คือ
ใช่ใช่ก็ เราก็เดากันว่าน่าจะครั้งแรกแหละปล่อยโชว์ครั้งแรกแหละ
ใช่ เนี่ยที่อยู่ดีๆก็บึกบักขึ้นมา
เออแล้วก็แบบสีเรียบๆหน่อยแบบผิวเรียบๆก็คือน่าจะไม่ได้สู้อะไร
เออ เนี่ย
แต่มันสวยนะเอาจริง เหมือนกันแม่งคือแบบเอาไปตั้งเนี่ยเอกลักษณ์ของสำนักเจ้าเต่า
มันไม่ค่อยทำเราไม่ค่อยเห็นฟิกที่เป็นเซียนเต่าเท่าไหร่
น้อยเนาะ ใช่ใช่
อันนี้ก็มาในโฉมที่แบบว่า บึกบักแต่ส่วนตัวยังแอบชอบร่างที่เป็นปกติอะ
อ๋อ
และสวมกระดองเต่ามากกว่าแต่อันนี้ก็เป็นแบบไม่ค่อยได้เห็นซีนนี้ก็เป็นของใหม่ที่เพิ่งมานะฮะ
ใช่น้อยน้อย อะไรของมึงเนี่ย
ก็เป็นตัวแมลง <laughs> ด้วง
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
คาบุโตะ
อ่า
กับคุวากาตะก็คือด้วงงัดกับด้วงครีม
อ่า อ่า
มันเรียกว่าอะไรวะด้วงงัดป่ะวะ
ด้วงไอ้ด้วงเขาเดียวอย่างเงี้ยใช่ไหมที่มันงัดแล้วก็ด้วงคีบอ่ะ
ด้วงคาบุโตะอ่ะ ก็เป็นพลาสติกประกอบจากคอสมอส
เออไม่เคยได้ยินว่ะค่ายอะไรวะ
ไม่เคยได้ยินเหมือนกันไม่เคยได้ยินเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าแบบงานสติ๊กเกอร์แบบ
เออ
เยอะแค่ไหนนะฮะเขาขายเป็นแพ็คคู่ก็ที่ร้าน Spirit Toy เนี่ยเขาขาย900
อ่าอ๋อ
ผมก็เลยเปิดดูว่าเฮ้ยที่มาที่ไปของไอหุ่นยนต์เนี่ย
อ่า
มันคืออะไร
เออ
ตอนแรกก็คิดว่าแบบเป็นอนิเมะแบบเด็กๆน่ารักน่ารักแบ๊วๆไป
เด็กๆดู อ่า
search ดูมันชื่อว่า B Robo Kabutex แม่งเหมือนขบวนการเซนไตอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า หุ่นมันสวยนะเว้ยเอาจริงอ่ะ
ซึ่งไอหุ่นตัวเนี้ยจริงๆนะขาแม่งยาวเหมือนแบบก็เป็นสเกลคนน่ะ
อ่า มันคือคนอ่ะคนใส่ชุดแหละ
เป็นคนที่เอาชุดไอหุ่นเนี้ยมาครอบหัวอย่างนี้แล้วก็ขายาวๆแล้วแม่งมีเหมือนมี2โหมดด้วยเหมือนมีโหมด
เออแล้วใส่เป็นมัสคอตอ่ะ เออ อ่า
battle mode แบบต่อสู้อ่ะ
เออที่มันเป็นหุ่นเท่ๆหน่อยเหมือนพวกเมดาลอดอ่ะ
ก็ ต่อย
เออทรงนั้นเลย
คือมันดูแบบไอ้นี่ดีแล้วพี่ตั้มเนี่ย
อ่า
เขาก็บอกว่า เดี๋ยวตัวที่3ที่4จะออกมาตัวที่3เป็นอะไรนะพี่
แมงมุมกับฉลามครับ
โหแมงมุมด้วยกูทำไมต้องแมงมุม
ไม่เดี๋ยวก่อนนะ
มันจะอยู่ตรงข้างกล่องมันจะมีแวบๆอยู่
วะ ข้างกล่องมีแวบๆเหรอ
ไหนวะ
อีกด้านหนึ่งครับ
ข้างกล่องแวบๆ
อันนี้นี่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 ป้านี่ป้านี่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 
ใช่ ใช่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 
เฮ้ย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 มึงเยอะเยอะ
โอ้มันเยอะเลยเยอะเลย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สบายละกู
เฮ้ย
เพราะฉลามน่ารักมาก
อันนี้ฉลามมาเนี่ยฉลามมาอันนี้นี่นี่ฉลามดำเนี่ย
ตัวหลังฉลามตัวใช่ครับ
เฮ้ยฉลามแม่งเท่ว่ะแม่งดู
ตัวข้างบนแล้วก็แมงมุมจะอยู่ซ้ายบนที่หัวแดงๆอ่ะ
เฮี้ยว
นี่
อ๋อเนี่ยเหรอ
ข้างๆกบใช่ครับ
อุ้ยน่ารักโอเคเลยกระชิง ซื้อเลย
กูงงว่าอยู่ดีๆมันก็อะไรอ่ะแล้วก็ดูดูเสร็จปุ๊บไถๆเออ เอาแล้วกัน
เออดีคือเอาจริงเหนือความคาดหมายกูนิดหน่อยคือแบบเฮ้ยมันเป็นโทคุซัตสึว่ะ
เออ
มันต่อยกับพวกกีกี้อะไรก็ไม่รู้คือเมื่อกี้เลื่อนดูผ่านๆนะเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยก็แบบเฮ้ยโอ้โหแม่งมีหุ่นยนต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันประหลาดดี
ซื้อละกันโอเคกระชิงนะฮะเดี๋ยวส่วนไอตัวเนี้ยข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเรื่องสติกเกอร์เนี่ยเยอะขนาดไหนแต่ว่ามันเหมือนมันเปลี่ยนลูกตามันได้ด้วย
เออ อืม เออเนี่ยมันเห็นในตัวอย่างมันเลื่อนหน้าเปลี่ยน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 ได้
เลื่อนหน้าเปลี่ยนปุ๊บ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 
เออดูเท่ดี น่ารัก
ใช่ก็แสดงว่าเปลี่ยน emotion ได้แล้วก็เป็นสเกล SD น่ารักเป็นแมลงด้วยเพราะฉะนั้น
อ่าตรงท้ายมึงหมดเลย
ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นกระชิงขออนุญาตไปจ่ายตังค์สักครู่ถ้าเกิดใครที่ตามหามีอีกไหมพี่ Spirit Toys
อ๋ออันนี้ผมสั่งมาคู่เดียว
หมดแล้ว โอ้ยเสร็จผม
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากได้นะครับผมช่องทางธรรมชาตินั้นรอท่านอยู่นะฮะก็ไปตามหากันตามอัธยาศัย
อ่า ถูกต้องครับ
ช่องทางธรรมชาติของของเล่นคงต้องไปหาเอง แต่ช่องทางการประกอบคอมราคาถูกผมเอามาให้แล้วที่ลิงก์ด้านล่าง เวลาคุณช็อปที่ www.advice.co.th เนี่ย คุณเคยลองใส่โค้ด NECROSS ก่อนกดชำระเงินหรือยัง ถ้ายังผมแนะนำให้ลองนะครับ เพราะว่ามันคือตัวช่วยที่จะทำให้คุณประหยัดงบในการประกอบคอมได้จริงๆ ต่อให้ไม่ใช่การประกอบคอม ซื้อแค่ gaming gear แค่นี้เขาก็ลดให้ แถมเขายังมีโปรโมชั่นดีๆมาตลอดตลอด ได้สินค้าดีส่งไวบริการหลังการขายเยี่ยมให้มาที่นี่ นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
เขายังไม่จบกับแมลง
ถูกต้อง เราจะไปแมลงเรื่อยๆเพราะว่าอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วน่าจะเป็นลายหลักของกู
อ่าถูกต้อง
อีกอันหนึ่งที่จะเก็บในอนาคตถ้ามีออกมาอีกนะซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็น product ของ Lego Idea
เพิ่งออกเลยปะที่เป็นแมลงอย่างนี้
เพิ่งออกต้นเดือนกันยา
เฮ้ยก็เรียกว่าเปิดลาย
เพิ่ง ร้อนๆใช่ Lego Idea เนี่ยมันคือโปรเจกต์ที่จะให้คนจากทางบ้านเนี่ย เสนอโปรเจกต์เข้าไปต่อเอา brick Lego ไปต่อเป็นอะไรก็แล้วแต่
อืม อ่า custom ไปเลย
แต่ถ้ามี support เกิน 10,000 คนเนี่ยทาง Lego เขาจะเอาไปประเมิน และเปิดให้คนโหวต
อ่า
ว่าเซตไหนจะผ่านเข้ารอบ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเสือกผ่านเข้ารอบแล้วชนะจนกลายเป็น product จริงออกมาต้นเริ่มไอเดียของอันแรกเนี่ยมันจะมีอีก 2แมลงมั้งเหมือนจะมีตัวผึ้งกับตัวแมลงเต่าทอง
ครับ อืม แต่อันนี้มีผีเสื้อตั๊กแตนอันนี้อะไรวะด้วง
ด้วง ใช่ซึ่งไอ้3ตัวนี้มีอยู่แล้วแต่จะถูกดัดแปลงให้มันดูดีขึ้น
อ๋อ
ส่วนผึ้งเนี่ยก็จะโดนย่อสเกลขึ้นมา
เออว่ะเออไม่เห็นนะเนี่ย
ใช่ แล้วที่มึงอึ้งกว่าคือแมลงเต่าทองคือนี่
ฮะ
บิก
หนึ่งชิ้น
1ชิ้นถ้วน แต่เอาจริงมันก็เข้าสเกลดี
สงสาร เออแต่มันเข้าสเกลแหละ
จะ เห็นอย่างนี้นะครับ 1,111 ชิ้นนะ
เฮ้ยเลขสวย
เพราะว่าต่อมาจริงๆอะไซส์ใหญ่มากคุณนี่ผีเสื้ออย่างเงี้ยกลางปีกเนี่ย19 เซน
โห
นะฮะตั๊กแตน แมนติสเนี่ย
21.3
21.3 เซน
โอ้ดวงใหญ่สุดเลย
ด้วงนี่22เกือบไม้บรรทัดอ่ะ
เกือบไม้บรรทัดอ่ะ เออใหญ่ว่ะ
แล้วคิดดูนะจากปีกเนี้ย
อ่า
สมมุติว่า10 กว่าเซนใช่ไหม
อ่า
แล้วเนี่ย ผลหมากรากไม้พวกนี้กะ
อ่าต้นไม้ที่มันเกาะอีก
เบลเลอร์เลยของจริงคือเบลเลอร์เลย
เฮ้ยแต่มันอยู่ในกล่องแค่นี้เองเนาะ
ใช่คือมันใหญ่มากแล้วก็เนี่ย มันสามารถจัดท่าจัดทางได้เป็นเรียกว่าผมอะต้องลุ้นว่า Insect Collection เนี้ยมันจะออกอีกไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆคนนะคุณผู้ชมที่เคยชื่นชอบอะมันจะมีอีกลายหนึ่งที่ชื่อว่า
อืม
Botanical Collection
อ๋อที่มันเป็นต้นไม้เยอะๆนั่นปะ
ใช่มันคือเกี่ยวกับพฤกษศาสตร์อันนั้นน่ะแต่อันเนี้ยมันคือเกี่ยวกับแมลง
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาลุ้นว่า Lego Insect Collection เนี่ยมันจะมีต่อหรือเปล่าถ้าเกิดมันออกมาต่อเนี่ยผมก็คงต้องเก็บผมจะจัดระบบนิเวศของตู้ให้มันเป็นตู้ของแมลงอ่ะ
สวนแมลงเลย
ใช่แล้วก็จะมีแบบแมลงเยอะๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูครับเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น
หนึ่งชั้น
line product ที่น่าสนใจแล้วมันก็ยังมีสิ่งมีชีวิตประเภทแมลงอีกหลายหลายอย่างที่มันสวยแล้วมันก็สามารถสร้างด้วย
อ่าอ่า
brick เลโก้ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
ในอนาคตอันนี้เนี่ยคิดว่าเป็น product ที่น่าสนใจสำหรับผมนะ
เออ เขาก็อุตส่าห์เข้าสเกลมาแล้วด้วย
ใช่แต่คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้
ครับ
ราคาประมาณ 2,000 ไปปลาย
โอ้ยไม่แพงนะเนี่ยได้ตั้งสามตัว
ถึง 3,000 แต่แพงอยู่นะประมาณ 3,000 เพราะว่ามัน
เหรอแต่มันได้ตั้งสามตัวเลยนะ
ใช่มันพันกว่าชิ้นก็ตกตัวละพัน
เออเออเออ
ซึ่งก็คือลิขสิทธิ์ของเลโก้แท้ๆนะฮะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ราคาย่อมเยาวทักไปได้ที่เพจ
ครับผม
InPointBig
คุณไฟบิก ยืนอยู่ข้างๆเนี่ย
ใช่แต่ว
ช่วงนี้ตอบช้าหน่อยนะครับ
่าช่วงนี้เขาตอบช้าหน่อยเพราะออเดอร์เขาเยอะจัด
เออ
เขาเหมือนแบบเขารวยแล้วคนสั่งเยอะอะไรเงี้ย
ใช่แล้วเขาก็แบบ
ไม่ใช่หรอก มันทำคนเดียวมันทำงานไม่ทัน
เออไม่ทันไม่ทันจริง
แต่ถ้าเกิดแบบผมต้องบอกก่อนนะถ้าเกิดงานรีบเนี่ยคุณเดินไปที่ช็อปได้เลยแต่ถ้าเกิดแบบรอได้แล้วอยากจ่ายประหยัดลองทักโก้ดูนะฮะอาจจะมีช้าหน่อยนะครับขอคนรอได้แล้วกัน
อ่า ใช่ ครับผม
ขอคนรอได้เพราะว่ามีผู้ชมท่านหนึ่งก็ทักมาสอบถามในเพจเหมือนกันว่าเฮ้ยไอเซ็ตมาเวลที่ส่งช้าเพราะอะไรเพราะว่าแบบมันเหมือนทำคนเดียวแพ็คคนเดียวมันไม่ทันออเดอร์มันเยอะออเดอร์มันเยอะ
ตะโก้ไม่ตอบเลย อ่ามันเหนื่อยนะมันเหนื่อยนะเออเออมันเหนื่อยมันเหนื่อย
นะฮะอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับแต่ว่าก็จะประหยัดกว่านิดหน่อยแต่ถ้าเกิดงานรีบแล้วอยากต่อมากๆเนี่ยจัดที่ช็อปได้เลยเหมือนกัน
ครับ ครับผมก็ไปดูกันได้
ส่วนอันนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมใจนะฮะกับ Insect Collection นะครับผม
อ่า เสื้อนี้คือของคุณแล้ว
ของผมก็กระชิงมา
โอ้สุดยอดว่ะ
สุดยอด
แมลงเขาไม่เคยพลาดจริงนะคนเนี้ย
ไม่พลาดไม่พลาดแม่งสวยจริงดูดิ
เออ เออแต่มันดูดีอ่ะอย่างตั๊กแตนนั้นมันดูโคตรดีเลย
ใช่ชอบที่เขาจำลองระบบนิเวศของแบบเหมือนอยู่บนยอดไม้แล้วก็เนี่ยมีใบต้นดอกไม้เพิ่งจะแตก
เออ
ดอกออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็สเกลผีเสื้อกับสเกลผึ้งที่เข้าสเกลกันมานี่ก็ดูดี
ใช่ ดี detail ตรงเนี้ยมันดูสวยอ่ะมันดูแบบเออมันดูเข้าใจได้แล้วเป็นธรรมชาติ
ใช่ใช่ มัน ไม่ได้เป็นแมลงที่มายืนแห้งๆอ่ะแต่มันจำลองระบบนิเวศมันมาด้วยอ่ะมันก็เลยดูดี
อ่าเหมือนมีฉากมาให้
ใช่อันนี้แหละที่ผมชอบมากแล้ว
เออ โคตรเจ๋ง
งานจริงคือแม่งใหญ่ใหญ่แบบเบิ่มเลย อลังการ
ต้องซื้อตู้ใหม่ไหมเพื่อระบบนิเวศ
คิดว่าต้องกำลังทำบ้านใหม่อยู่
อ่ามี
ไม่ใช่ตู้แล้วต้องทำสร้างบ้านใหม่แล้วครับผม
แล้วเดี๋ยวมันจะให้ห้องหนึ่งเป็นระบบนิเวศแบบเข้าไปปุ๊บสวนแมลงเลโก้
เพียบ บินกันให้ลืม รอ stay tuned ติดตามกันให้ดีอันนี้น่าสนใจจริง
ครับ อืม
เดี๋ยวแกะรีวิวให้ดูด้วยเอาละฮะนี่ก็คือการสนับสนุนกิจการของเพื่อนนะฮะเรียกว่าเป็น
product ใหม่
intro เส้นทางใหม่นะ
อ่า
ตะโก้เนี่ยเป็นคนขายของเล่นนะขายเลโก้นะแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็นึกจะดำรินะจะไปเวของกินวันนั้นนั่งอยู่ที่สตาร์บัคด้วยกันผมก็จะสั่งบานอฟฟี่มากิน
อ่า
เป็นปกติเพราะชอบกินอยู่ดีๆโก้มันก็พูดขึ้นมาว่าคุณ เคยกินบานอฟฟี่ที่อร่อยที่สุดในโลกหรือเปล่า
เชดโด
กูก็แบบ มันคือที่ไหน
ร้านไหนวะจะได้ไปซื้อตาม
มันก็บอกว่า
จริงเหรอ
เดี๋ยวผมจะทำมาให้คุณกิน
เฮ้ย
ยัดแค่
นั่นคือตาโก้เป็นคนที่ทำบานอฟฟี่อร่อยที่สุดในโลก
แล้วอยู่ดีๆเว้ย มีวันหนึ่งเปิด pre เค้ก เค้กอะไรนะ
วุ้นผลไม้ชีสเค้ก
วุ้นผลไม้ชีสเค้ก กูก็เลยคุยกับไอ้ตี้เฮ้ยตี้พี่มึงอะมันนี่มันนี่มันนี่กูก็เลยทักไอ้ตี้ไปบอกตี้ตี้ ไอ้โก้มันจะไป way ของกินว่ะ แล้วแม่งประหลาดมากคือโพสต์เปิด pre-order นะปอนด์ละเท่าไหร่800-900มั้ง
โอ้
แต่ไม่มีรูปไอ้เหี้ย
พีลม
บอกว่าเค้ก
เฉยๆเลย
เค้กผลไม้ชีสอะไรมันเป็นเทคเฉยๆเลย
ตัวอย่างก็ไม่มี
รับแค่5 ปอนด์เท่านั้น890 บาท
เฮียเป็นกู report scam แล้วเนี่ย
กูก็แบบเอ๊ะ ทำไมมึงโพสต์ขายของกินไม่มีรูปวะ ทักไปถาม กลัวโดนลอก
อ๋อปิดสูตร
กลัวโดนลอกกลัวมีคนลอกมันยังไม่จบแค่นั้นกลัวโดนลอกใช่ไหม เวลาก็ผ่านไปมันบอกว่าเดี๋ยวจะทำมาให้ชิม เมื่อวานนี้ก็โพสต์รูปเค้กมาก้อนหนึ่งรูปแม่งคืออย่างนี้ที่มันโพสต์มามึงกลัวใครลอก ถ้ามึงถ่ายรูปมาสภาพเนี้ยร้อยทั้งร้อยนะไม่มีใครลอกมึงแน่ๆไม่มีแล้วไอ้นี่ก็ไปคอมเมนต์อะไรไม่รู้ไอ้โก้ก็แปะไปอีกรูปหนึ่งไอ้เหี้ยเหมือนยาสั่งแม่มดเลย เหมือนแบบไอ้เหี้ยเหมือนจะมีออร่าม่วงๆลอยขึ้นมา แต่พอมาวันนี้ไว้คุณไอ้เชี่ยน่ากิน
มันดูดีกว่าที่คิด
มันดูดีกว่า
มีพรสวรรค์ด้านการถ่ายรูป
มันดูดีกว่ารูปถ่ายคือมึงใช้เครื่องคิดเลขถ่ายหรืออะไรกันไม่รู้ นี่คือปอนใหญ่ที่มันทำมาเฮ้ยเครื่องมันอย่างแน่นเลย
เยอะนะ
มันน่ากินทีเดียวแต่อย่าเพิ่งเปิดนี่เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยชิม แล้วคอมเมนต์ตามความจริงว่ารสชาติเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้ผมไม่กินไม่ที่ผมไม่ชิมเนี่ยไม่กลัวไม่กินผลไม้เริ่มจากตี้ก่อนเลย
หนูก็ไม่ได้โปรขนาดนั้นนะ
นะ
ลองดู เลือกให้ถูกมันจะมีอยู่หนึ่งอัน ที่เป็น secret
ไม่แต่มันน่ากินมันคือไอหน้าที่โรยนี่มีนะมีสตรอเบอรี่
อะไรมั่งผลไม้
สตรอเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็
เหลืองๆนี่อะไร
ไอตรงกลางนี่อะไรแมงกะพรุนเหรอ
ลูกพรุน
ลูกพรุนโอเค
ครั้งที่แล้วเขาบอกว่าเขาทำมาแล้วมันเป็นสลาม
แม่งเป็นสลามเลย
ไอตรงนี้คืออะไรมันข้างหน้านี่เป็นอะไร
แล้วทำไมหนูจิ้มไปมันไม่เห็นมี
เจลาติน
มันไม่เห็นมีแครกเกอร์
ก็เป็นวุ้นๆ
นี่ไง
นี่
ข้างล่างนี่ไง
เนี่ยคำแรก
จะบอกว่าให้กินพร้อมกับสตรอเบอรี่เพราะสตรอเบอรี่มันเปรี้ยว
ขำอะไรขำอะไร
ไม่กินนะแล้วมาขอ reaction หน้าคนอื่น
ไม่กินไม่เป็นจริงๆคืออันนี้ไม่ได้แกล้งคือไม่กินกินไม่เป็นจริง
ก็กินได้โอ้ขายได้เนี่ย
เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ถ้วยเล็กนี่เท่าไหร่
ยังไม่คิดราคาเลย
จริงเหรอ
จริง
แล้วแต่สิ่งที่มึงทำตอนที่มึงเปิดพีตลกมาก
แต่นี่มันเป็นการบังคับตัวเองไงเพราะว่าตอนโควิดอะทำไปแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อ
ทำทุกอย่างไปแล้วรอบหนึ่ง
เฮ้ยมาเดี๋ยวผมสั่งไปปอนด์หนึ่ง
นี่ไงของพี่อยู่ปอนด์หนึ่ง
ไม่พี่กินไม่เป็นกินไม่เป็นจริง
ชีสเค้กวุ้นผลไม้
ชีสเค้กวุ้นผลไม้ ซึ่ง
เฮ้ยมันมีมดอยู่บ้าง
มีด้วยเหรอ
ไม่มี
ไม่ใช่
ซึ่งพอเป็นชีสเค้กอ่ะ ข้างล่างมันต้องมีบิสกิตที่เป็น
ใช่
เป็นตัวบิสกิตเห็นนะเนี่ยนะ
เฮ้ยเขาเป็นงานเหมือนกันว่ะ
ใช่ใช่ใช่โอเคซึ่งถือโอเคแล้วก็กลิ่นอ่ะ กลิ่นเป็นกลิ่นชีสเค้ก ที่ผมเคยกินแล้วมันอร่อย เฮ้ย ไม่ธรรมดา เฮ้ยอร่อยนะเนี่ยตะโก้ ทำเป็นเล่น
กินได้
เฮ้ย
ไม่กินได้กับอร่อยเป็นคนละแบบนะเฮ้ย
เฮ้ยอร่อยดีอร่อยดี เฮ้ยไม่แย่มึง
สตรอเบอรี่อร่อย
เหรอ
ขึ้นอยู่ว่าตะโก้ขายเท่าไหร่
เอาจริงป่ะกูอยากลองกินดูเลยแต่กูกินไม่เป็นจริงกินไม่เป็นจริง
ลอง
ไม่เอากินไม่เป็น
เขี่ยผลไม้ออกแล้วกินแต่ไส้
จะบ้าอะไรเงี้ยเสียดายของ
นี่คือครั้งแรกที่มึงจะได้กินชีสเค้กผลไม้ที่อร่อย
ที่สุดในโลก
ที่สุดในโลก
เจ๊ดไอ้เหี้ยโคตรรวย
เชฟเชงโก้
ไม่กินไม่เป็นจริงผมกินผลไม้ไม่ได้เลยจริง
จริงเหรอ
เออกินไม่ได้เลย
ลองไหมเฮ้ยอร่อยนะเว้ย
เออมันก็น่าจะอร่อยใช่ไหมตี้โอเคใช่ไหม นี่เดี๋ยวเรามีคนหนึ่งที่จะมาการันตีความอร่อยนะฮะเดี๋ยวผมขอเชิญจันบาสมาก่อนอาร์ตบอกว่าอร่อยตี้บอกว่าโอเคก็เลยอยากให้บาสเนี่ยลองชิมดูแล้วอยากเห็น reaction ว่ายังไงเดี๋ยวพี่ไปหยิบถุงแป๊บนึง เอามาลอง
ลองอะไร
ลองอ้วกก็ไม่ใช่
เอายาธาตุเปล่าพกมานะ
ที่พกยาธาตุน้ำขาวมาแล้ว
ฮะ
เพิ่งซื้อมา
เนี่ยมันก็ใจร้ายกับโก้งมันเฮ้ยแต่คุณผู้ชมมันอร่อยคือถ้าอาร์ตบอกว่าอร่อยอร่อยแต่ผมมันไม่สามารถบอกได้เพราะผมกินไม่เป็นเฮ้ยเอาจริงๆนะเพราะว่าถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันแบบมันขาดไปจะได้ feedback ให้โก้ไปพัฒนาสูตรไม่ใช่อะไรหรอกนี่เขาทำมาให้ชิม
มีข้างล่างอ่ะที่เป็นบิสกิตอ่ะมันจะน้อยไปหน่อยใช่
มันต้องหนาขึ้นกว่านี้นิดนึงสักประมาณแบบเมตรหนึ่ง
ขึ้นอยู่กับเจ้าบางเจ้าเขาจะมีหนาเป็นแผ่นชั้นก็มี
นะ
จริงจริงไม่ ของไม่เสีย
ก็อร่อยจริง
ใช่ประชากรอยู่ครบ
ประชากรอยู่ครบ
ไม่มีใครตายจากการกินสิ่งนี้
แปลว่าอะไรว่าประชากรอยู่ครบ
จับชีพจรค่ะ
คนยังอยู่อ่ะ
คนยังอยู่
คนยังอยู่อ่ะมนุษย์ยังอยู่ครบ
มันออกฤทธิ์ช้า
อ๋อค่อยๆ
โอเค
ไม่มันเป็นสายสะสมไง
เนี่ยพี่กูเริ่มสงสารมันแล้วเนี่ยแกล้งมันอยู่ได้
เราติดแกล้งคนไงเขาไม่เชื่อเวลา
ไม่เรา เรากินไม่เป็นเรากินไม่เป็นจริงพี่กินไม่เป็นจริงไม่งั้นกินแล้ว
พี่โก้ทำแบบอะไรนะ ตัดผลไม้ออก
เออ
ชีสเค้กล้วนอ่ะ
แล้วชีสเค้กล้วนน่ะกินอาจจะกินแต่ถ้าเป็นผลไม้เนี่ยไม่กิน
แต่อันนี้อะไรนะมันน้อย
บิสกิต
เออนั่นเราบอกแล้วนะ
ตัว crumble มันน้อย
ใช่ใช่
อาจจะต้องไปปรับเพิ่มนิดนึงให้หนาประมาณ3 เซนอะไรเงี้ยหนาประมาณเนี้ยน่าจะดี
แต่ไอ้นั้นน่ะเยอะๆอันนี้อร่อย
อร่อย
อันไหนอะ
อันเนี้ย
ชีสเค้ก
ไอ้ผงๆอ่ะ
อร่อย
crumble นะฮะก็ถือว่าเฮ้ยสอบผ่านแต่เดี๋ยวอันเนี้ยเบื้องต้นน่ะคือประมาณนี้นะครับหน้าตาเฮ้ยมันโอเคหน้าเนื้อแน่นเชียว นะฮะแล้วเกิดแบบเปิดร้านเมื่อไหร่เราอาจจะมา PR กันอีกทีนะอันนี้ก็เป็น way ใหม่ของเพื่อนเราที่เขามีใจรักที่เขาอยากจะลองทำมาหลายปีแล้วคือมันก็ทำไปเรื่อยจากขายเลโก้ ก็จะไป way อาหารซะอย่างนั้น
แต่ตอนนี้ก็ยังรับ pre เลโก้อยู่นะ
เฮ้ยยังรับหาของเล่นอยู่
ยังหาของเล่นได้อยู่
จะบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วที่ของช้าเนี่ยแหละเพราะทำไอ้พวกเนี้ยอยู่
นี่เป็นไงอ่ะ
ไม่แล้วมึงจัดลำดับความสำคัญไม่เป็นเลยหรือมึงให้ลูกค้ารอแล้วมึงก็มานั่งทำเค้กยาพิษมาแกล้งพวกกูเนี่ยนะเอาไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวรวมๆอ่ะ3คนชิมแล้วอร่อยอยากจะหาอีกคนไหมและนี่ก็คือน้องหลิวนะฮะดาวเด่นคนใหม่จากร้านอาตงซึ่งน้องจะไปประจำอยู่สาขา2ใช่ปะแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดจบน้องด้วยการให้น้องกินเค้ก
ก็คือ หลังจากนี้ไม่มีแล้วนะร้านอาตง
อันนี้คือ
ไม่อยู่แล้ว
ถ้ากินเค้กนี้แล้วอ่ะไม่ต้องมาเมินถ้ารอดก็คือผ่านโปรถ้าไม่รอดก็ตามนั้น
อ๋ออันนี้คือ
สาขาสองก็จะขาดคน
เดี๋ยวรับเพิ่มโดยมีเค้กของโก้เนี่ยเป็นเดิมพันคือที่ชวนน้องหลิวมาเนี่ยก็คือ น้องหลิวเป็นคนทำขนมทำเค้กอยู่แล้ว
พี่ชายทำค่ะ
พี่ชายทำ
ใช่เขากินเยอะเขาผ่านไปเยอะบ่อยค่ะ
ชิมบ่อยไหมและชิมบ่อยไหมปกติ หรอ
ก็คือเขาจะมีมาตรฐานบอกได้ว่าอันเนี้ยต้องปรับปรุงอะไรนี่เลยฮะเชิญรับประทานครับ
นัดชิมให้พี่เขาไงก่อนจะขาย
วิจารณ์แบบจริงจังตรงไปตรงมา
โอ้ดูเทคนิคการจ้วงดิคือเขาชิมมาโชคโชนอ่ะ
มาแล้วสีหน้ามาแล้ว
แววตาออกเลยว่าผะอืดผะอม
สิ่งนี้มัน
ใช้ได้ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ ย
แล้วยิ้ม
ไม่เปรี้ยวมากเกินไป
ใช้ได้คือ
เวลาน้องเขาชิม
อร่อยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้น้องแม่งอวยอะ เกิดไม่ผ่านโปร
เฮ้ยเขาไม่อวยเขาชิมมาเยอะ
จริง
อันนี้ชิมหรือแข่งกินเร็ว โหหลิวกินเร็วมาก
ไม่เขา ชิมให้หมดไงก็จะได้ข้อมูล
รวมวิเคราะห์รวมๆแล้วเป็นไงฮะ
ให้ผ่านค่ะ
อุ้ยให้ผ่านว่ะ
แก้ไขแล้วนะฮะ
มีอะไรต้องปรับไหม
ส่วนตัวแล้วรู้สึกโอเคแล้วค่ะ
โอเคแล้วเหรอโอเคนั่นก็เลยพี่ชายเขาทำขนมนะน้องหลิวเนี่ยเป็นคนที่ชิมนะก็ โอเคก็ถือว่าโอเคอาร์ตก็โอเคบาร์ก็โอเคตี้ก็โอเคในสัปดาห์นี้เนี่ยคงจะไม่มีกล่องสุ่มอะไรที่จะแรงไปกว่านี้นี่ก็คือ
ถือว่าสอบผ่านแล้วใช่ ครับผม
งานของอาจารย์จุนจิอิโต้นะถ้าเกิดใครที่เคยดูใน Netflix เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้ว
คลังสยองลืมหลุมอะไรพวกนั้นป่ะ
แต่ซีรีส์เนี่ยมันก็คือคลังสยอง นะครับซึ่งเป็นรวมเรื่องสยองขวัญของอาจารย์นะฮะซึ่งเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับผม
ด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดใครที่แบบเคยดู Netflix เนี่ย
ก็น่าจะผ่านตาบางตอนบางตัว
ในซีรีส์นะ ผมมาชอบตอนนี้สุดลูกโป่งหัวมนุษย์
กูนึกถึงภาพที่ไอชาโลคอสมันคอสเลย
มันคือนั่นแหละมันคือตอนนั้นใช่มันคือตอนนั้นอยู่ดีๆอ่ะมันจะมีปรากฏการณ์ที่แบบมีผู้หญิงคนนึงอ่ะ
อันนั้นใช่ไหมมันคือตอนนั้นใช่ไหม อ่า
ตายเหมือนแขวนคออ่ะ
เออ
แล้วก็แบบมันก็จะมีคนนึงอ่ะเห็นว่าแบบหัวมันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ลอยเป็นลูกโป่งขึ้นไป
เฮ้ย
แล้วหลังจากนั้นอ่ะคนทั้งเมืองอ่ะมันก็จะมีลูกโป่งรูปหน้าตัวเองอ่ะ
อ่า
หัวใหญ่ๆอ่ะลอยอยู่บนฟ้าแล้วแต่ละหน้านี่คือโคตรสยดสยอง
รอ
แล้วถ้าเกิดใครก็ตามที่โดนแบบโดนปลายเชือกของลูกโป่งอ่ะรัดคออ่ะมันก็จะดึงหิ้วลอยขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าแล้วแบบทั้งเมืองแม่งมีแต่ลูกโป่งหัวมนุษย์แบบลอยอยู่เต็มไปหมดไอ้เชี่ยตอนนี้แม่งน่ากลัวจริง
อ่า อ่า โคตรหลอนเลย
แล้วแม่งแบบมันจบแบบสิ้นหวังอ่ะ
อ่า
เนี่ยคือ
แก้ไม่ได้อะไรไม่ได้ด้วย
mood and tone ของงานอาจารย์จุนจิอิโต้นะ
ครับ
และอันนี้คือซีรีส์ที่2แล้วที่ออกมา
ซึ่งอันนี้ยังเป็นตัวขาวดำ
ใช่
ยังเป็นตัวขาวดำ
ซีรีส์หนึ่งมีสองแบบขาวดำกับสี
ใช่ แต่ตอนนี้หายากมากซีรีส์
หาไม่ได้แล้ว
เออ
1หายากมาก
ยากมาก
ใช่
โอ้แล้วถ้าจะเก็บตามเก็บซีรีส์หนึ่งนี่น่าจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเอาซีรีส์สองไปก่อน
แต่ก็
ภาวนาให้รีดีกว่าเพราะว่า
อ่า
ช่วงนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าซีรีส์เนี่ย จะได้รับความนิยมในไทยมากๆเนื่องจากเขากำลังจะมีนิทรรศการ
ครับ อ่าเออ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 
ของอาจารย์ในไทยด้วย ที่เขากำลังจะจัดนะ
ครับ
ก็ถ้าเกิดใครที่จะมาสุ่มนะสุ่มละ500ยกบล็อกก็เท่าไหร่
2,990
2,990 บาทนะฮะแล้ว
เพราะมีหกตัว
ใช่แต่ไม่มี secret นะถ้าเกิดคุณซื้อไปเนี่ยคุณจะได้ครบเลย
ไม่มี secret ได้ตามนี้เลยได้ครบ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวลายเส้นอาจารย์เนี่ยโคตรสยองเลย
เออ ใช่ตอนเด็กๆกูอ่านนะเป็นคนกลัวแต่อ่านแล้วก็
เนี่ย
นอนไม่หลับ
น่ากลัวจริง
ใช
หนูชอบเห็นมี่มเขาใน Facebook อะเขาแบบว่าตัวจริงเขาเป็นคนที่มุงมิงมากเลยปะ
ใช่เขาเลี้ยงแมว เขาเป็นคนชอบเลี้ยงแมวการ์ตูนเขามีหลากหลาย
ที่เราจะทำ contrast กับใครสักคนหนึ่งอะที่แบบว่าอาจารย์จุนจิงานเขาเป็นอย่างเงี้ยแล้วอีกคนแต่ชีวิตจริงมุงมิงอะ
เออเออ ใช่ เออ เออ
แต่อีกคนนึงนี่งานน่ารักแต่ชีวิตจริงนี่โห
อีกคนนึงเขียนง่าย เออดู
สุด dark สุดหดหู่
ก็มาสุ่มกันได้อันนี้ผมบอกเลยนะว่าถ้าใครยิ่งมีเซตหนึ่งแล้วเนี่ยต้องรีบเก็บ
ครับ เอาไปเข้าคู่
เพราะว่าเซตแรกๆเนี่ยตั้งแต่มีภาคีใหม่ๆเลยมั้ง
ใช่ตอนนั้นเลยพี่ถ่ายไว้
ใช่นานมาก
2 ปีก่อนนู้นน่ะ
เออแล้วเรานึกว่าจะมีแค่นั้นเว้ย
ต้องย้อนกลับไปดูเลย
ใช่คือมันทิ้งจนแบบคงไม่ออกแล้วมั้งอ่ะแล้วอยู่ดีๆเขาก็กลับมานะฮะก็มาเก็บให้ครบ
เออ ใช่ใช่ ครับผม
นะฮะอันนี้ก็คว
งานดีงานดีอันนี้งานดีตัว
ร
แฟนคลับควรเก็บ
สูงด้วย จำได้ว่าตัวมันใหญ่นะ
เอองานเขาตัวใหญ่ๆตลอด
เดี๋ยวผมกระชิงให้ดูตัวหนึ่ง
เอออยากได้อะไร
อันนี้คือมาจากบล็อกที่แล้วด้วยเดี๋ยวล้างเกลือให้เพราะว่ามันไม่มี
ไม่มีสิทธิ์เลือก
secret อยู่แล้วไงก็เลยไม่
อ่าอะไรก็ได้
อยากได้ตัวอะไรมากที่สุดลูกโป่ง
ต้องกังวล อยากได้ลูกโป่งหัวมนุษย์เลย
อ่าพอชอบสุด
น่ากลัว
พูดจริงๆเพราะชอบจริงๆมัน
ใช่ไหม โอ้กูกลัวได้ตัวหน้ารูอ่ะ
แต่หนูรู้สึกไอ้น่ารัวน่ากลัว
เออหน้ารูน่ากลัว
แต่ไม่เอาหน้ารูแต่เอาลูกโป่งไม่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูงานจริงๆครับ
ดูไซส์ดู detail อะนะ
อุ้ยโทมิ
อุ้ยโท
เฮ้ยโท
เอะ
มิเอะ
มิเอะเฮ้ยสวยเลย
อุ้ยตัวใหญ่
ใช่ใหญ่ใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาไปวางคู่กับเอคอลเลกชันที่แล้วที่มันเป็นผู้ชาย
เออ
มีชื่อ
นี่ สายตาเย็นชา
เอ้ยมีชื่อให้ด้วย
แม่แล้วมีฝ่ายใต้ตาเหมือนแป้งซีบิงเลยนี่แล้วก็มีฐานนี่ตั้ง
มีชื่อด้วยเรียบร้อยครบ
ใช่ อันนี้เป็นโทมิเอะร่างปกติ
ใช่ร่างที่ยังไม่ปลดปล่อยพลัง
ก็ไป ใช่ ยังไม่หลอนยังไม่หลอน
เออยังไม่หลอนอยู่
ก็ดีอ่ะงาน
แต่สายตาเขาดู
ตัวใหญ่แล้วก็ด้วยความที่เป็นขาวดำผมว่ามันจะเข้ากับความเป็นอาจารย์จุนจิมากกว่า
ดีนะ
ใช่จริง
ฮะ เยี่ยมมากกระชิงคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นการขายที่แปลกมากเป็นกล่องสุ่มที่ไม่สุ่มแล้วก็ไม่ขายแยกด้วยอันเนี้
ระบุตัว
อ่ะ
ย
ที่ร้านไม่ขายแยก
ใช่มันคือดิสนีย์100อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรา present อีกลายหนึ่งไปที่มันมีมิเกลใช่ไหมแต่อันเนี้ยความเจ๋งของมันคือ
ใช่
นอกจากจะมี character ดังๆจากการ์ตูนของพิกซ่าเนี่ยเขายัง
มีตัวอักษร
เรียงเป็นตัวอักษรด้วยเป็นคำว่าพิกซ่า
อ๋อเออว่า
เห็นป่ะ
สวยว่า
แล้วนอกจากนี้ยังมีไอตัวนี้ด้วยไอตัวโคม
ใช่
โคมไฟนักเตะตัวไออ่ะ
ไฟ ที่มันมากระทืบตัวไอแล้วมายืนแทนอ่ะ
เออ เออ
อืม
และอันเนี้ยไม่ต้องสุ่มนะเพราะว่าหน้ากล่องเนี่ยเขาจะระบุตัวเลย ว่าเป็นตัวไหน
อ๋อเออว่า
เนี่ย PIX นี่โคมไฟ
เออนะ
โคมไฟสวย
เดี๋ยวซื้อโคมไฟเลยตัวหนึ่ง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ขาย
ไม่ขายแยก
ไม่ขายแยกไม่ขายแยก
แยก ขายยกฮะ
นี่คือสาเหตุที่ไม่ขายแยกนะครับ
อันนี้ ใช่
ใช่
ยกบล็อก
2,090 บาท
2,090 ถูกต้อง
เอาไปเรียงกันสวยๆครบรอบ100 ปี
โอ้สวยจริง
มันคืองานดีสเตททุกคน
ดีสเตทคืองานที่เหมือนเอาตัวละครจากดิสนีย์พิกซ่ามาทำเป็นแบบเป็นฉาก
เป็นฉากชั้นๆสวยๆปกติมันตัวละพันกว่า
เล็กๆสวยๆ ใช่แต่อันเนี้ยเป็นอันเล็กเป็นมินิที่ออกมาในรูปแบบกล่องสุ่มนะฮะ
เจ๋งว่ะ
อันนี้ได้ตั้ง6ตัว2,000
ดีนะมันคือ
เออ
signature มากๆเลยเพราะว่ามันคือโลโก้ของค่ายเรียงกันเป็นคำว่าพิกซ่าอย่างนี้
ถูก อืม
เนี่ย น่าเก็บแล้วราคามันก็ไม่แรงด้วยแค่
ครับ
2,090 บาทเท่านั้นที่ร้าน Casey Toy
ครับ
นะครับเราก็มีของมาใหม่
อ่า
เมื่อปีที่แล้วหรือเปล่าวะหรือปี
สองปี
ก่อนนู้นวะ
ปีสองปี
ที่คนไทยแบบเรียกว่าฮือฮากับตัวต่อ Millennium Puzzle
หรือตัวต่อปริศนาพันปี
ที่เป็นพลาสติกประกอบอ่ะ
ที่มันต้องประกอบเองอะนะเยอะๆเออ
ใช่แล้วคนก็แบบเอามาต่อเอามา challenge กันโหอันนั้นสนุกมากแต่สำหรับใครที่อยากจะได้งานที่มันแบบ
ใช่ใช่
complete
อ่า
มีลูกเล่นเยอะๆแล้วก็แบบทองแบบทองอลาม
อลามเลย
ไอตัวเนี้ยผมไปเห็นที่ญี่ปุ่นมาตอนต้นปีเขาเหมือน
อ่า
มีงานตัวอย่างนะตั้งโชว์อยู่ในตู้
อ๋อ
ไปอาเซียนอ่ะ
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
โหทองมาก ทองแบบ
มันทองเกินอนิเมะไปประมาณนึงนะ
เหมือนชุบทอง 24K มาทองแบบสะท้อนเงาตัวเองเห็นน่ะ
เออ
อันเนี้ยแล้วที่ความเจ๋งคือนอกจากจะเป็นงานสำเร็จแล้วสีทองทองมากๆยังมีเอฟเฟกต์เสียง
<laughs> เงาหนัก อ่า ครับ ใช่
มีเอฟเฟกต์ไฟอยู่ในตัว
ใช่มันไฟมันจะมีตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีตรงนี้
ตามร่องๆตามร่องๆ
ล่องนี้ พอเสียบกดปุ๊บมันจะมีไฟแล้วก็จะมีเพลงสามเพลง มีอันสองอันอะที่เป็นแบบเพลง BGM ในอนิเมะอะไรอย่างงี้แต่อันที่สามอะมันจะเพลงไอเป็นเพลงแบบตอนที่มันตื่นเต้นที่แบบตื่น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 อ่ะนะเออตอนที่แบบ
เอาล่ะ ไม่แล้วเพลงนี้มันช็อต
และนี่คือกับดักของฉันอะไรเงี้ย
อ๋อ
ช็อตแบบพลิกเกมช็อตพลิกเกมเออเพลงนั้นอะเปิดทั้งวันอะเอาจริง
ตอนเกมจะพลิกตอนเกมจะพลิก ก็ที่นี่ร้าน Crazy Toy เขามีอยู่ 3,100 นะครับถ้าเกิดใครที่จะมาตามหานะกับ
ใช่
Millennium Puzzle Complete Edition
จัดได้จัดได้
แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เซียนเพิ่งจัดไป
อะไร อ่า
สำหรับใครที่ดูเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่า
หนักหนักอึก
ในตลาดเนี่ยหาของค่อนข้างยากแล้วนะ
ครับ
ก็ ถ้าเกิดจะตาม Leonardo นะครับที่ร้านนี้เขาก็มี
อ่า
5,500 ถ้าเกิดใครอยากแกะดูรีวิวว่า
มาจัดได้
mechanic จุดขยับ อะไรต่างๆเนี่ยเบื้องต้นเป็นยังไงดูที่ EP 4 เอ้ย54
มึงจำเลขได้ด้วยเหรอกูจำไม่ได้เลย
ใช่ นี่
กูจะบอกว่าตอนที่แล้ว
ดู EP 54 ได้นะฮะก็จะมีรีวิวตัวนี้ไว้อยู่คือลายเนี้ย ของครบๆแล้วลูกเล่นเขาก็จะมีแบบถ้าเกิดซื้อครบนะคุณก็จะสามารถประกอบเป็นรถตู้ของ April O'Neil ได้ด้วย
รถขนเต่าอ่ะ
ใช่
รถขนเต่า
ตัว2ตัว3ก็จะมานะตัว2เป็นราฟาเอลตัว3เป็นไมกี้หรือดอนนี่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แน่ใจ
ดอนนาเทโลหรือไมเคิลแองเจโลนี่แหละ
แต่รายนี้มันจะมีอีกนะมีพวกอาจารย์สปินเตอร์
ไม่มันมีเอพิลมีเชลเดอร์นะที่เห็นนะแต่ตัวอื่นยังไม่ชัวร์
เห็นมีคนบอกมีอาจารย์สปินเตอร์อะไรด้วยไม่รู้เต็ม
จริงเหรอ
กูก็แบบ มันออกเยอะขนาดนั้นเหรอวะ
สาวกเต่านินจานี่เรียกว่าอ่วมเพราะว่ามันมีตัวเล็กๆมาให้ด้วยเหมือนเป็นคนขับอ่ะที่เราต้องเอาไป paint สีเองนิดหน่อยซึ่งเล็กมากเล็กตัวเท่าเมี่ยงตัวแบบ
ตัวแบบไมโครอ่ะ
เล็กจริงแต่ถ้าเกิดใครตามหาของจาก EP ที่แล้วเนี่ยร้านนี้มี1กล่องใช่ไหมครับพี่มีแค่กล่องเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นรีบๆหน่อย พี่เขาแบบเขาได้มาน้อยคือ มันออกมาได้สักพักแล้วแล้วเซียนอ่ะที่กว่าจะได้มาคือมันเป็นช่วงตกหล่น
ใช่ใช่
ก็เลย
แบบได้ช้าหน่อย
ใช่ของในตลาดก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนี่ยก็มีเนี่ยวันนี้เรามาเดินก็เจอก็เลยแนะนำให้นะฮะ
ถูกต้องครับ
ส่วนอื่นๆก็เพียบนะครับเป็นพวก SSF ต่างๆนานาโหได้ตัวนี้ก็
นี่
ช่วงนี้แรงผมเล่นตัวจริงละสวยมาก โคตรสวยเลย
เห็นคุณจัดท่าแบบเอกลักษณ์เลย
สวยมาก
นั่งเลย
ท่า signature สวยมากท่า exit charge ยอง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 แบบ
ยองยังไง
อย่างงี้นี่เตรียมปล่อยท่าไม้ตายนี่แขนข้างนี้ต้องห้อยๆต้องแบบเหมือนเบ่งขี้ไปในตัวอะไรอย่างงี้Exit charge มันเท่มากมันสวยมาก
เห็นแล้วโคตรชอบเลย
ชินชกจกโกเซโฮ ชื่อลายแม่งออกเสียงยักษ์มาก ชินจกจกจก จกกุ้ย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 จอกจอกกุ้ยกุ้ยติแกวด
ไม่น่าใช่อันนั้น TikTok
มันชินช็อกโทเซโฮอะไร ออกเสียงยากมากเขาเรียกกันว่ากล่อง iPhone อ่ะ
2.0
ราคาก็ค่อนข้างแรงในตลาดตอนนี้นะเพราะว่า มันสวยจริงมันสวยมาก
เราซื้อกันได้
ครับผม